เอรถมือสองสวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถ ห้า ประตูสวยๆหนึ่งคัน มือเดียวป้ายแดงสภาพงามไม่เคยชนนะครับ รถสมบูรณ์สุดๆนะครับกับ Nissan Tiida นะครับ เครื่อง พันแปดร้อย เกียร์ออโต้มือเดียวป้ายแดงปี สองพันสิบ นะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ สีสวยเงางาม เกียร์เครื่องยนต์แน่นๆนะครับ แล้วก็ยางใหม่ชุดแต่งรอบคัน สีสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับสำหรับคันนี้กับน้องทีดานะครับ Nissan Tiida หนึ่งจุดแปด ออโต้นะครับไม่เคยชน สีสวยมาชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรีนะครับ ผ่อนได้ สามพันเจ็ดร้อย โดยประมาณผ่อนได้ หก ปี หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โทรเจรจาสอบถามมาได้เลยครับ บริการจัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยภายในสวยนะครับ คันนี้ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ พวงมาลัย multifunction central lock แอร์แบ็ก เอ บี เอส ดิสเบรกนะครับ มาชมดูได้นะครับ คันนี้งามๆเลยครับ ใครกำลังหารถ ห้า ประตูนะครับ Nissan Tiida น่าสนใจมากๆ ดูแลไม่ยุ่งยากจุกจิกนะครับ ศึกษาข้อมูลได้ใน Tiida ขับนะครับเขาจะเรียกกันว่าน้องธิดานะครับสำหรับแฟนคลับนะครับ คันนี้สวยสมบูรณ์มากๆเลยครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ไมล์แท้ สองแสน กิโลเมตรนะครับ ไม่เคยชนไม่เคยแก๊ส สีสวยเต็มยางใหม่ขับดีมากๆนะครับ ปี สองพันสิบ แท้ด้วยครับ มือมือเดียวป้ายแดงตัวท็อปเลยครับ รถอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้เอกสารครบถูกต้อง การันตีเลยครับว่าไม่เคยชนเป็นมือเดียวป้ายแดง รถอยู่ในสภาพที่พร้อมมากๆนะครับกับ ห้า ประตู รถสวยสมบูรณ์นะครับ ภายในทีด้ากว้างนะครับ บอกเลยว่าด้านหลังยิ่งนั่งสบายกว้างจริงๆครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ใครไม่มั่นใจก็ศึกษาเพิ่มเติมนะครับ กับยุคอินเทอร์เน็ตสมัยนี้ก็เข้าไปในแฟนเพจแฟนคลับของทีด้าขับนะครับ รับรองว่าคันนี้สวยจริงสภาพดีจริง ไม่เคยชนหน้าเดิมท้ายเดิมน็อตไม่ขันไม่แก้ไม่รื้อนะครับ รถสมบูรณ์มากๆ ไมล์แท้ สองแสน กิโลเมตรนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ นานๆจะได้เจอนะครับกับสภาพงามๆหนึ่งในร้อยแน่นอนนะครับสำหรับทีด้าคันนี้นะครับ มาชมดูได้ครับ สีสวยเงางามมือเดียวป้ายแดง เครดิตดีรอรับรถได้เลยครับ รถสวยๆผ่อนชิวๆ สามพันเจ็ดร้อย โดยประมาณผ่อนได้ หก ปี มาชมดูนะครับกับรถงามๆสภาพแบบนี้ไม่ได้เจอบ่อยๆ แน่นๆเลยครับ ใครที่หาทีด้าห้าประตูนะครับ มาแล้วมาแล้ว นานๆจะมีมาจัดไปเลยนะครับ สมาชิกก็ใครที่ยัง ไม่พร้อมก็เช็คชมไว้ก่อนนะครับ พร้อมเมื่อไหร่จัดเมื่อนั้นนะครับ ผมลงรถทุกวันคัดรถสวยเช็ครถสวยนะครับ ฝากกดติดตามไว้นะครับ ฝากกดติดตามไว้เลย รถสภาพดีงามราคายอดเยี่ยมแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์แน่นๆนะครับ มาชมได้เลยครับ สวยสมบูรณ์ทั้งคัน หายากครับสภาพนี้ยางใหม่ใช้ได้ยาวครับ ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วครับคันนี้ สวยจริงๆ เป็นตัวท็อปนะครับ นี่เลยครับ สวยมากๆครับ ฝากไว้ด้วยครับ